สวัสดีครับวันนี้พาเพื่อนๆมาชมการเพาะ เม็ดยางนาครับ พอดีเก็บเม็ดยางนามาตอนที่กลับบ้านวันแรงงานครับให้ พี่สาวเก็บไว้ให้ครับ ได้ 400-500 ลูกครับ ก็เลยมาทำคลิป การเพาะยางนาให้เพื่อนๆดู หลายคนอาจจะรู้แล้วแต่หลายคนก็อาจจะยังไม่รู้ครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องทำการตัดปีกของเขาออกครับ ปีกใบพัดครับ ตัดไม่ตัดได้ไหมไม่ตัดก็ได้ครับ แต่เวลาเราไปเพาะใส่ถุงแล้วมันจะเกะกะครับ ก็เราก็ตัดดีกว่าครับ หลังจากตัดเสร็จแล้วเราก็นำไปแช่น้ำครับ แช่ในน้ำ ประมาณสัก 2-3 วัน หลังจากนั้นเราก็เอาขึ้นมาแล้วก็ ใช้ผ้าห่อ หรือเราจะใส่ ใบเพาะใส่ดินทรายไว้ก็ได้ครับ แต่ของเราเอาแบบง่ายๆเลยครับ ใช้ผ้าห่อแล้วก็ ฉีดน้ำให้ชุ่มเลยแล้วก็ยัดใส่ถุงปุ๋ยอบไว้ให้มันเกิดความร้อนครับ เขาจะได้ออกรากออก หลังผ่านไปประมาณสัก เกือบอาทิตย์ครับประมาณ 4-5 วันเขาก็เริ่มจะแทงรากออกมาแล้วครับ ไอ้ที่ขาวๆนี่ไม่ใช่ลำต้นนะครับมันเป็นรากเขาครับ หลังจากได้ที่เราก็มาทำการ เพาะใส่ถุงดำครับ ถุงดำที่เราเตรียมไว้ก็คือ มีส่วนผสมของแกบ แล้วก็มีดิน แล้วก็ปุ๋ยคอกครับ ผสม แกบเราใช้แกบดิบเลยครับ ใช้แกบดิบผสมกับ ไอ้ดินที่เราซื้อดินถุงครับ ตัวนี้เราใช้แกบเยอะหน่อยแล้วก็ดินก็ไม่เยอะครับดิน3ถุงแกบ1กระสอบปุ๋ยครับ แล้วก็ปุ๋ยคอกอีกครึ่งกระสอบปุ๋ยครับ ผสมคลุกเคล้าเข้ากัน ทำไมถึงใช้แกบครับ ไอ้ข้อดีของแกบก็คือเขาจะระบายน้ำได้ดีแล้วก็ไม่หนักครับ เราไม่ต้องไปหมักให้เป็นแกบเก่าก็ได้ครับใช้แกบดิบนี่เลย ผสมกับ ไอ้ดินเลยแล้วก็ใส่ถุงมาเลย แล้วก็รดน้ำไว้ก่อนอาทิตย์หนึ่งก่อน ก็แช่ไอ้เม็ดยางนากับทำเตรียมดินไว้นี่ก็ทำพร้อมกันเลยก็ได้ครับ แล้วก็ฉีดน้ำให้มัน เปียกชุ่มไว้ตลอด พอสักอาทิตย์หนึ่ง เม็ดยางนามันงอกแล้วก็พอดีดินแล้วก็ใช้ได้ แล้วก็ ทีนี้ก็มาทำการ เพาะใส่ถุงดำครับ แล้วก็เอาไม้แหลมๆแทงปั่นลงไปให้เป็นรูครับ ปั่นลักษณะแบบนี้ให้มันเป็นรูแล้วก็ เอาส่วนที่เป็นรากเขานี่ลงครับ ส่วนขาวๆนี่รากเขาครับ ไม่ใช่ลำต้นครับ เอารากเขาลงแล้วก็กบๆมาหน่อย แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ ไม่ยากครับ บางคนเขาถามว่าทำไมไม่เอามาปลูกเลย ใส่ถุงดำเลย ถ้าทำแบบนั้นโอกาสที่จะงอกมันไม่รู้ว่าเม็ดนี้สมบูรณ์หรืองอกไม่งอกเราก็ไม่รู้ แต่ถ้าเราไปอบไว้ก่อนแบบนี้ ไปบ่มไว้ให้มันรากเขาออกก่อน ค่อยเอามาใส่นี่มันชัวร์ๆเราเห็นรากออกค่อยเอาครับ ถ้าเราทำแบบ ที่ไม่เพาะให้รากมันออกก่อนมันจะ บางทีมันไม่ออกก็เสียเวลาเปล่าๆ เราก็ทำการ ใส่ไป ของเราจะใส่ไป2เม็ดครับ เพราะถุงดำมัน มีน้อยครับ มันไม่ค่อยมีดินครับ เราก็เลยใช้แกบลดต้นทุนนะ เคยเพาะมาแล้วครับ แกบนี่ดีครับ พอดีต้นยางนาขึ้นเขาแกบเขาก็เริ่มเปื่อยแล้วครับ แกบกับแกบถุงปุ๋ยหนึ่งแล้วก็ ดิน3ถุงได้อยู่ประมาณ เกือบ100ถุงครับ ถุง6 คูณ 9ครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วครับ การเพาะเม็ดยางนาครับ เพาะแบบง่ายๆเลยครับ ไม่ต้องยุ่งยาก ตัวไหนงอกเราก็จะมาเสริมใส่นี่ถุงดำ ไม่มีที่ไว้ก็ไว้ข้างๆบ้าน ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ อย่าลืมติดตามไร่นาสวนสวรรค์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ